สวัสดีครับผมตัวแทนจากกลุ่มคนรั่วรั่วนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ แผ่นรองพื้นรองเท้านะครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องจากปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ มาจากการเดินนานๆทำงานนานๆลุกไปเดินตลอดเวลาจึงทำให้ ปวดรองเท้า หรือไม่เวลาเราใช้รองเท้าแฟชั่นนะครับ ที่มีความสวยงามก็จะรู้สึกปวดเท้านะครับ เนื่องจาก รองเท้าแฟชั่น มีความสวยงามแต่ไม่มีความสบาย เราจึงเกิดไอเดียที่จะคิดค้นแผ่นรองรองเท้าที่ช่วยลดอาการปวดเท้าหรือเพิ่มความสบายในการเดิน ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ สไลด์ต่อไปก็ไปดูได้เลยนะครับ
กลุ่มลูกค้าของเราครับจะมีคนที่ชอบออกกำลังกาย แล้วก็ คนวัยทำงานผู้สูงอายุ แล้วก็นักศึกษาในมหาลัยครับ กลุ่มลูกค้าหลักของเราคือ คนวัยทำงานหรือผู้สูงอายุนะครับ เป็นลูกค้าที่ใช้เวลาส่วนใหญ่กับการเดิน หรือยืนอยู่เป็นเวลานานๆ ตัวอย่างเช่นการทำงานเดินทำงานทั้งวัน การยืน ตรวจสอบในไลน์ผลิตเป็นเวลานานครับ ซึ่งอาจ มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดเป็นโรครองช้ำครับ แผ่นรองรองเท้า จะเข้ามาช่วยรับแรงกระแทกหรือการดูดซับแรงได้และลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ เพิ่มความสบายให้กับ เท้าทำให้สามารถเดินหรือยืนเป็นเวลานานๆได้ครับ และรู้สึกปวดเมื่อยบริเวณเท้าทำให้การทำงาน ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยมากขึ้นครับ
ปัญหาที่พบนะครับ อาการบาดเจ็บหรือไม่สบายเวลาเดิน เหนื่อยล้าจาก ยืนหรือเดินเป็นเวลานาน มีรอยถลอกหรือ มีบาดแผล การใส่รองเท้าที่ไม่สบายนะครับ แบบประเมินที่ได้มาก็จะประมาณนี้นะครับ การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ หยุดพักเพื่อให้ขาและเท้าได้ผ่อนคลาย การยืน การยืดหยุ่นและขยับร่างกาย ใช้สเปรย์หรือยาแก้ปวด เพื่อบรรเทาอาการปวด
Unique Value Proposition ครับ คุณค่าที่ส่งมอบให้กับ กลุ่มเป้าหมาย สรุปคุณค่าที่ส่งมอบให้กับกลุ่มเป้าหมายของแผ่นรองพื้นรองเท้า คือ 1. ลดอาการบาดเจ็บ ช่วยรองรับแรงกระแทกและลดการเสียดสี 2. เพิ่มความสบาย การกระจายน้ำหนัก และรองรับแรงกดทับ 3. บรรเทาความเหนื่อยล้าทำให้สามารถยืนหรือเดินได้นานขึ้น โดยไม่เมื่อย 4. ป้องกันการเกิดแผลถลอกจากการเสียดสีกับรองเท้า โดยรวมแล้วแผ่นรองเท้าช่วยให้ผู้ใช้เดินวิ่งได้สบายยิ่งขึ้น และความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บลดลงอย่างมีประสิทธิภาพ
จากคู่แข่งนะครับ เนื่องด้วยในท้องตลาดตอนนี้แผ่นรองพื้นรองเท้าส่วนใหญ่ จะฟังก์ชันดูดซับแรงกระแทก แต่ปัญหา ส่วนใหญ่ ไม่ใช่แค่เรื่องความสบายเพียงอย่างเดียว ยังเรื่องกลิ่นเหม็นที่เข้ามากวนใจ ทีมของเราจึงออกแบบ ที่เน้นความสบายและฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ทุกกลุ่มลูกค้าอย่างครบถ้วน ไม่เพียงแต่รองรับแรงกระแทกที่กระทำกับเท้าและลดอาการปวดจากการวิ่งหรือยืนเป็นเวลานานนะครับ แต่ยังใช้วัสดุที่ระบายอากาศได้ดีและการสะสมกลิ่น ช่วยให้เท้าสดชื่นและยังมีกลิ่นหอมพิเศษที่ใส่เพิ่มเข้าไป อีกทั้งยังมีการออกแบบที่สวยงามและทันสมัย สามารถใช้ได้กับรองเท้าหลายประเภท ทั้งรองเท้ากีฬาและรองเท้าทั่วไปครับ
รองเท้าจะช่วยแก้ปัญหาหลายประเภท เช่น ช่วยรองรับการลงน้ำหนัก ดูดซับแรงกระแทก แก้ปัญหาความผิดปกติของเท้า เช่น เท้าแบน เท้าบิด อาการปวดส้นเท้า เพิ่มความสบาย จัดระเบียบเท้า ป้องกันการบาดเจ็บ และยืดอายุการใช้งานของเท้าครับ
มาถึงสไลด์นี้นะครับ ก็จะมาอธิบายเรื่ององค์ประกอบของ prototype ของตัวนี้นะครับ องค์ประกอบส่วนที่ 1 ก็จะเป็นส่วนของผ้าหุ้มผิวหน้า ใช้วัสดุเป็นผ้า หรือผ้าตาข่ายช่วยระบายอากาศลดความชื้นทำให้ภาพลักษณ์ดูสะอาดขึ้น แล้วก็ดูทันสมัย ส่วนที่ 2 เป็นส่วนของชั้นบนจะเป็นวัสดุ Memory Foam หรือ Memory Foam ทำให้ความนุ่มกระจายน้ำหนักได้ดี ช่วยลดแรงกดเฉพาะจุด เช่น ส้นเท้า หน้าเท้า ราคากลางๆ ไม่สูงมาก ส่วนที่ 3 จะเป็นส่วนของตัวเสริมส้น เป็นแผ่นดูดซับแรงกระแทกใช้วัสดุแผ่นเจลซิลิโคน ใช้ร่วมกับกันกับ EVA หรือแบบ Memory Foam เพิ่มความหรูหราและความพรีเมียม ส่วนที่ 4 จะเป็นส่วนของโครงหลัก เป็นส่วนสำคัญของทั้งหมดใช้วัสดุเป็น EVA Foam น้ำหนักเบาราคาถูก รองรับแรงกระแทกได้ดี นิยมใช้ในการทำแผ่นรองพื้นรองเท้า นี่คือภาพร่าง 3D Prototype ของเรานะครับ
How might we ปัญหาที่เราพบจะมี 5 อย่างนะครับ คือ 1 แผ่นรองเท้าแข็งไม่นุ่มพอ วิธีแก้ปัญหาคือเปลี่ยนไปใช้โฟม EVA Memory Foam หรือเจลซิลิโคน เพื่อเพิ่มชั้นผ้าตาข่ายให้ระบายอากาศด้านบนเพื่อลดความแข็งกระด้าง 2. แผ่นรองเท้าแบนไม่คืนตัว ก็คือเลือก Memory Foam เกรดดีที่มีความหนา 5-10 มิลลิเมตร เสริมสปริงเล็กหรือแผ่นโฟม 2 ชั้นให้ช่วยคืนตัวได้ดีขึ้น 3 แผ่นรองเท้าร้อนอับเหงื่อ วิธีแก้คือเจาะรูในแผ่นรองเท้า แล้วเสริมพัดลมขนาดเล็กเพื่อเป่าให้ลมระบายอากาศ 4. ยอดขายที่ดีแต่ไม่สามารถเพิ่มราคาตัวสินค้าได้ ก็คือเพิ่ม product ที่มีความพรีเมียมและความหรูหราให้กับสินค้าที่ออกใหม่ เพื่อเพิ่มกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการที่มีมูลค่าทำให้ ผู้ซื้อจริงรู้สึกว่าเป็นของที่พิเศษ น่าเบื่อที่ทำให้ไม่ค่อยมีใครอยากใช้เท่าที่ควร คือไปซื้อลิขสิทธิ์จากคนดังหรือภาพยนตร์แอนิเมชันเพื่อเพิ่มลวดลายให้น่าดึงดูดและสร้างความแตกต่างให้แก่แบรนด์
บทสรุปของเรานะครับ ก็จะสรุปได้ดังนี้นะครับ กลุ่มลูกค้าของเราเราจะเลือกเป็น3กลุ่มลูกค้านะครับ ก็จะ1คนชอบออกกำลังกาย2คนวัยทำงานหรือคนที่มีอายุสูงนะครับ3กลุ่มนักศึกษาครับ แล้วก็ที่เราเลือกกลุ่มลูกค้าหลักนั่นก็คือ คนวัยทำงานหรือผู้ที่มีอายุนะครับ ไปต่อหัวข้อต่อไปเลยครับ
มีรอยแผลถลอกหรือมีบาดแผลเวลาใส่รองเท้าที่ไม่สบายครับ ปัญหาที่สองคือเกิดการเมื่อยล้าหลังจากยืนนานๆหรือเดินนานๆครับ
อืม
ปัญหาที่สามจะเกิดอาการบาดเจ็บ ปวดหรือไม่สบายเวลาเดินครับ
การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ หลีกเลี่ยงการใส่รองเท้าผ้าใบ 2. การใช้สเปรย์เพื่อลดการบาดเจ็บครับ 3. การยืดคลายเส้นร่างกายครับ 4. ขยับตัวเพื่อลดอาการเมื่อยล้าครับ 5. ใช้ยานวดลดอาการบาดเจ็บครับ
ใช้ยา แก้มัน ใช่
อันสุดท้ายหยุดพักเพื่อให้ร่างกายผ่อนคลายครับ
นี่ต้อง ไม่เป็นไร
ครับ
ได้เปรียบของเรานะครับ สามารถรับฝ่าเท้าได้ ใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติ 3 ใส่
ดีไซน์ที่ทันสมัย
ดีไซน์ที่ทันสมัยเข้ากับรองเท้าหลายแบบ 4 ผ้าไม่เกิดกลิ่น และระบายอากาศได้ดี
Unfair Advantage
เลย
เป็นเทคโนโลยีที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยรับรองเท้าได้ดีกว่า 2 ฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ 3 วัสดุระบายอากาศได้ดี และกันการสะสมกลิ่น 4 ราคาที่เหมาะสมและความคุ้มค่าในระยะยาว
Solution 1. ฟองน้ำหรือวัสดุรองรับที่ช่วยลดแรงกดกระแทก 2. รองรับอุ้งเท้าเพื่อการจัดการท่าทางที่ดีขึ้น 3. ใช้วัสดุดูดซับแรงกระแทกเพื่อความสบายในขณะเดินหรือวิ่ง 4. ผ้าจะทำหน้าที่ช่วยทำให้เท้าแห้งและไม่มีกลิ่นครับผม
ลูกค้าของเราที่เราได้ไปสัมภาษณ์มาแล้วรับฟังปัญหาต่างๆนะครับ ก็จะมีคนวัยทำงาน คนออกกำลังกายนะครับ กลุ่มวัยนักเรียน ยามรปภที่ทำงานในมอนะครับขอบคุณครับ ครับมาถึงหน้าสุดท้ายของเรานะครับ กลุ่มคนรั่วๆขอจบนำการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ